ผมไม่เคยเล่น Battle Mode สาม ไม่เคยเล่น patch บี ที สาม เลย แล้วผมก็ไม่รู้เลยว่า บี ที สาม เป็นยังไง แต่วันนี้พอมาได้ลองว่า อ๋อ มันสามารถจัดสูตรแบบนี้ มันโน่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ ผมว่าแม่งมันมาก ผมว่าแม่งรู้สึกแบบ เพราะผมไม่เคยเล่นมั้งผมว้าวมาก เรื่องของ Battle Mode สาม นะครับ อันนี้ขอบพระคุณมาก Play Cabal ที เอช Blogspot ขอบพระคุณมากที่ทำเว็บไซต์ข้อมูลภาษาไทยที่ยอดเยี่ยม อันนี้ทิ้งไว้ ไม่ว่าคุณจะได้ดูคลิปนี้หรือเปล่า หรือไม่ว่าเพื่อนๆที่อยู่ใน stream ตอนนี้จะรู้จักเจ้าของ Blogspot นี้หรือเปล่า ฝากคำขอบคุณไปให้อย่างมากเลย เพราะว่าผมได้ประโยชน์จากบล็อกของคุณมากๆ แล้ววันนี้ขออนุญาตเอ่อ Play Cabal ที เอช Blogspot เอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆท่านอื่นทราบด้วยนะครับ มา จุนบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จุนบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money, then I don't accept.
Battle Mode สาม เป็น skill แปลงร่างเพิ่มมาต่อจาก Battle หนึ่ง กับ Battle สอง นะครับ ความสามารถเน้นหนักไปที่การโจมตีเป็นหมู่ ช่วยทำ damage กับกลุ่ม monster ได้ดีขึ้นในทุกอาชีพ เมื่อแปลง bm3 ตัวละครจะเปลี่ยนชุดเป็นสีดำนะครับ เป็นรูปแบบของ bm3 โดยเฉพาะ สามารถเปิดปิดการแสดงผลชุด bm3 ได้ด้วย ไอ้นี่ผมไม่แน่ใจว่าใน mobile ทำได้หรือเปล่า การเริ่มใช้ Battle Mode สาม จะเริ่มที่เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ สำเร็จ quest บี เอส Level Rank ด้วย แล้วก็ต้องมี skill Trans ด้วยนะเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ กับ skill Trans ถึงจะแปลง Battle Mode สาม จะได้รับท่า Battle Mode สาม แล้วก็ Attack A B แล้วก็ Fatal Level หนึ่ง โดยอัตโนมัติ ก็อย่างที่ผมมีเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้นะ A B อันนี้ Fatal หนึ่ง นะครับ ซึ่ง Fatal สอง กับ สาม ก็คือมีขาย Fatal สอง Fatal สาม มีขายนะครับ ก็ถ้าใครไม่อยากซื้อหรือว่าไม่ได้เติมเพชรหรือว่าไม่ได้อะไร ก็ต้องทำ quest เอานะครับสำหรับ Fatal Level สอง และ สาม จะได้รับโดยการ craft ที่ เอ็น พี ซี โคอี้นะครับ โดยจะต้องใช้ Stain Clone แล้วก็เอ่อ Trans Force นะครับในการ craft เมื่อสำเร็จจะได้หนังสือ skill มา ต้อง craft skill book ที่โคอี้ถ้าใครที่ไม่ได้เติมตังค์ต่อไปเอ่อ Trans Force สอง ราคา ยี่สิบ เอ็ม นะครับ แล้วก็ Trans Force สาม ราคา สิบห้า เอ็ม ซื้อได้ที่โคลอี้เลย เอ็น พี ซี โคลอี้มีขายเลยนะครับ ก็คือใช้ Stain Clone แล้วก็ Trans Force ที่ซื้อที่โคลอี้ Stain Clone ต้องไปทำ quest ไข่ มันจะมีไข่อยู่ที่มันจะเป็นไข่หมายเลข number โน่นนี่นั่น เป็นไข่สีขาวๆ เอ่อ ใน item mall รู้สึกว่าจะมีไข่ขายแป๊บนึงนะ นี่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  Training Book นะครับ รู้สึกว่าไอ้ quest พวกเนี้ยเนี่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 ย Minesta Training Book Chapter ยี่สิบแปด Chapter สามสิบ Chapter ยี่สิบเก้า อ่ะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ ลูกละ สิบห้า แต่รู้สึกว่าในเกมก็มีขายในตลาดเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจราคาตอนนี้ เดี๋ยวผมจะลองไป search ดูว่า Training Book ตอนนี้มันเท่าไหร่ Training Book ค้นหาทั้งหมดนะครับ อ่ะ เจอละ Training Book Chapter สอง ลูกละ หนึ่ง เอ็ม นะครับ ปัจจุบันไหนลองเรียงตาม อ่ะ Chapter สอง นะครับสำหรับเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไป ลูกละ หนึ่ง เอ็ม โดยประมาณตอนนี้โดยประมาณซึ่งสายฟรีทุกคนที่อยากจะอัพ skill Fatal ไปเลเวลสองเลเวลสามก็จะต้องทำนะครับ ซึ่งสายสายเติมก็ซื้อเอาจบ แปดสิบแปด บาทเองแม่ง จริงๆผมก็คงซื้อแหละดูละ เนี่ย ของผมก็คงจะเป็น Force Shield นี่นะครับ Fatal Level สองกับ Fatal Level สาม รวมกันก็ สองร้อยแปด บาท สองร้อยแปด บาท แต่ผ่านจูบิโกช็อปก็ถูกกว่านี้นะ บอกก่อน นี่ขายของนะ Battle Mode สาม stat ของแต่ละอาชีพ อันนี้เขาจะบอกว่าอะไรอ่ะ ในตารางจะเป็น stat ที่เป็นค่าสูงสุดเมื่อตัวละครเลเวลสองร้อย และทำ quest บี เอส level สิบ แล้ว ซึ่งจะได้ Battle Mode สาม stat level แปด มา stat ที่แสดงเมื่อแปลง Battle สาม จะบวกไปยัง stat ตัวละคร และเป็น stat เมื่อเรามี เอส พี เกรดระดับ หนึ่ง เท่านั้น การแปลง Battle Mode สาม เวลาที่ เอส พี เกรดมากขึ้น จะได้ค่า stat สูงกว่าเดิม เฮ้ย น่าสนใจนะ น่าสนใจมาก คือมีเกรดเยอะก็แปลง Battle สาม แล้วเก่งขึ้นเหรอ เฮ้ย น่าสนใจมาก อันนี้ผมไม่ทราบมาก่อน ท่า Specialty Level หนึ่ง สอง สาม หรือที่เรียกว่า Fatal เป็นการกดท่าไม้ตาย หลังจากที่เรากดสูตรแล้ว damage ที่ได้จาก Fatal จะเป็น stat ครั้งเดียวของ Fatal แต่ละขั้น ก็คือเหมือนกับกด combo อะ A A B A เพื่อเพิ่มความแรงของ Fatal แล้วพอใช้ Fatal ตุ้ม แล้วก็ต้องกดสูตรอีกใหม่ A A B A ใหม่ แล้วก็ Fatal ตุ้ม กดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของค่า Add Attack จะไม่ใช่การบวกค่าเข้าไปใน stat เอ่อของตัวละครโดยตรง แต่จะถูกนำไปคำนวณเป็น damage ในสูตร damage รวม โอ้โหเหี้ยปวดหัวว่ะ กับเรื่องเรียนตั้งใจเรียนขนาดนี้ไหมเนี่ย Force Shielder นะครับเอ่อ Hammer Crusher ชื่อ skill นะ Hammer Crusher นะครับเอ่อ Attack บวก ห้าร้อยแปดสิบแปด Magic Attack ห้าร้อยแปดสิบแปด Defense บวก หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ แต่ว่าต้องเลเวลสองร้อย ก่อน แล้วก็ต้องเป็น บี เอส level สิบ ถึงจะได้อันนี้เขาบอกต้องเลเวลสองร้อย ก่อน crit damage แปดเปอร์เซ็นต์ Ignore Pen อันนี้คือไม่สนเจาะเกราะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Resist Down Resist Knockback Resist Stun อย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill Attack เอ บี เนี่ย Attack เป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า crit damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ Sword Skill Amp เก้าสิบ แล้วก็ Hammer Specialty ผมคิดว่าอันนี้คือ Fatal นะครับ Fatal Level หนึ่ง Level สอง Level สาม เอ่อ Fatal เอา Level สาม สูงสุดได้ถึง At Attack หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด crit damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ Sword Skill Amp หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดาวอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่น่าสนใจมาก น่าสนใจมากนะครับ แต่ว่าต้องเลเวลสองร้อย แล้วก็ บี เอส level ร้อย ซึ่ง patch ตอนนี้ยังไม่ถึง B Battle Mode สาม Synergy อันนี้เป็นเรื่องของการกดสูตรละ สูตรการกดท่าต่างๆของแต่ละอาชีพ โดยการกดท่า Attack A กับ B สี่ ครั้งตามสูตร แล้วทำ Fatal ในการกดคอมโบ สูตรจะต้องกดท่า A หรือ B แต่ละครั้งห่างกันไม่เกิน สี่ วินาที ซึ่งถ้าใน พี ซี คุณก็ต้องกดนิ้วกดตึ๊บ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 สี่อัน แต่ถ้าเป็น mobile set ได้เลยนะครับผม หลังจาก Fatal แล้วเราจะได้รับ stat ตามสูตรที่กดมีระยะเวลาคงอยู่ สิบสองถึงสิบห้า วิ การกดใครตีกูวะ เดี๋ยว ไม่ต้องอย่าเพิ่งตี อย่าเพิ่งตี ขออ่านอันนี้ก่อน หลังการกด Fatal แล้วจะได้รับ stat ตามสูตร ซึ่งมีระยะเวลา สิบสองถึงสิบห้า วินาทีนะครับ หลังกดสูตรสามารถกดซ้อนสูงสุดได้ สาม สูตร กดสูตรซ้อนได้ด้วย น่าสนใจปะโดยจะเป็นสูตรเดียวกันหรือผสมกันก็ได้ แล้วจึงกด Fatal นะครับ การกดสูตรผสมกัน สาม สูตรจะได้ค่า stat ของทั้ง สาม สูตร ถ้าไม่อยากจำสูตรสามารถกด เอ เอ บี วน สี่ ครั้ง A A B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  สี่ ครั้งแล้วกด Fatal จะทำให้ได้ stat ของทั้ง สี่ สูตร แล้วก็แล้วก็ Fatal ก็จะรุนแรงสูง พี ซี เนี่ยผมคิดว่ามันก็คงจะต้องกดเอง แต่ผมว่าถ้าเป็น mobile นะ ต้องการ A A B ใช่ปะแล้วถ้าเราทำแบบเนี้ย ถ้าเราทำแบบเนี้ย เนี่ย A A B Death Blow skill ต้อง off Death Blow skill ต้อง off เพราะว่าเพราะว่าเราจะกด A A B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  แล้วเราค่อยกด Death Blow ด้วยตัวเอง ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเทคนิคการใช้ Battle Mode สาม สำหรับเวอร์ชันมือถือที่ผมคิดออกอย่างกระทันหันตอนนี้ เพราะว่าพอมันอธิบายแบบเมื่อกี้มาว่ามันสามารถกดสูตรได้ และสามารถกดสูตรเอา stat สี่ครั้ง ผมก็เลยปิ๊งในหัวว่า อ้าว ก็เราเล่น mobile ไม่ใช่เหรอ มันน่าจะมีตัวช่วยสำหรับ mobile เดี๋ยวไปลองกันที่หุ่นฟาง เดี๋ยวไปลองกันที่หุ่นฟาง มาดูที่การกดสูตรกันนะครับ เขาบอกว่าการกดสูตรเดิมซ้ำกัน สอง รอบจะได้ stat คูณ หนึ่งจุดห้า และการกดสูตรซ้ำสามรอบจะได้ stat คูณ สอง นะครับ น่าสนใจ น่าสนใจเอ่อ front attack คืออะไรวะ accumulate damage increase fighting spirit เดี๋ยวก่อนนะ A A B A A B A A B อ๋อ เพื่อนๆ ผมรู้แล้วนี่ไง สูตรอ่ะ มันมี มันจริงๆอ่ะ combo มันสี่ท่าใช่ป่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆ เอาสูตรเนี้ยมาเรียงกัน สาม สามท่าแรกนะ frontal attack accumulate damage แล้วก็ increase fighting spirit นะครับ ถ้าเอา สามสูตรแรกมาเรียงกัน มันก็จะเป็นอย่างที่เขาบอกเมื่อกี้ก็คือ A A B เนี่ย A A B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  สามสูตร พอดีเลย พอดีเลยนะครับ สิ่งที่จะได้ก็คืออ่า Force Shield Force Shield อ่าโอเค Defense ลบร้อยยี่สิบเอ่อ Crit Damage สิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ได้อยู่ Crit Rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Max Crit Rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์ oh my god oh my god Max Crit Rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ตั้งแต่ skill แรกเลยของของ Force Shield skill ที่ สอง use weak point นะครับ A B A A เอ้ยแต่วิธีกดเดียวกัน สูตรเดียวกัน สูตรเดียวกัน แต่ว่าความสามารถของการลดอะไรต่างๆ ต่างกัน ใครอยากจะไปดูส่งลิงก์มาให้แล้วนะ กดดูเอาในแชทนะครับ Defense Rate ลด หนึ่งร้อย Defense ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบ Source Skill Amp เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะ สี่สิบ โอ้โห ตีแรงขึ้นมาก แล้วก็ Extreme Critical นะครับ สูตรที่ สาม เอช พี ลบ ห้าร้อย Crit Damage เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอ่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ผมดูผิดเพื่อนๆ สูตร สอง เว้ย use weak point มันลด defense ร้อยหนึ่งแต่ไม่ได้ลดเรา ลดศัตรู ลดศัตรู เป็น debuff เป็น debuff ลดป้องกันร้อยหนึ่งเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งมาก แล้วก็อ่าสูตรที่สี่ Ultimate Defense นะครับเอ่อ Defense สิบเปอร์เซ็นต์ Scale สิบเปอร์เซ็นต์ Scale คืออะไรวะ ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ Crit Damage ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Damage Reduce ห้าสิบเฮ้ยแต่มันโดนผลตัวเราเองอะโอ้ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นสูตรสี่ไม่ค่อยไม่เท่าไหร่ละ ถ้าอ่านตรงนี้นะ Force Shield สูตรสี่ไม่เท่าไหร่ละ เพราะว่ามันเพิ่ม ไม่ใช่ลด เพิ่ม Defense สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า Crit Damage ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Damage Reduce ห้าสิบ เป็นการเพิ่มถึกอะสูตรที่สี่ของ Force Shield คือการเพิ่มถึก เพราะฉะนั้นผมใส่ ไอ เอ เอ บี สามครั้งนี่แหละ แล้วก็ตูม Fatal ผมว่าน่าจะ work ผมว่าน่าจะ work กว่านะครับ โอเค อ๋อ มันมีสามหน้าเพื่อนๆ โอ้โห อย่างแจ๋ว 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 มันมีสามหน้า มันมีสามหน้า มันมันเลื่อนได้สามอัน เหมือนเหมือน Battle Mode ของ Wizard อะเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่เป็น A A แล้วก็ B ต้องใส่ A B สี่รอบ ต้องใส่ A A B สี่รอบ A A B A A B A A B แล้วก็ต้อง แล้วก็ต้อง A A แล้วก็ B อีกรอบหนึ่งถึงจะครบ ถึงจะครบสามสูตรแล้ว Fatal ลองใหม่ A A B A A B A A B แล้วก็ A A B ก็ตูมนี่ไง weakness point disarm extreme critical สีฟ้าๆขึ้นมาที่ด้านบนหน้าจอเพื่อนๆเห็นปะ buff ของ buff ของ บี ที สาม ขึ้นมากลางหน้าจอเห็นปะเจ๋งมาก <laughs> คือชอบว่ะ คือผมไม่เคยเล่น Battle Mode สาม ไม่เคยเล่น patch บี ที สาม เลย แล้วผมก็ไม่รู้เลยว่า บี ที สาม เป็นยังไง แต่วันนี้พอมาได้ลองว่า อ๋อ มันสามารถจัดสูตรแบบนี้ มันโน่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ ผมว่าแม่งมันมาก ผมว่าแม่งรู้สึกแบบ เพราะผมไม่เคยเล่นมั้งผมว้าวมาก ใครเคยบอกนะว่าเกมแม่งเก่า เกมแบบภาพไม่สวย เกมแม่งกาก ผมอยากให้ไปดูเกม Unreal Engine อะที่บอกว่าภาพสวยปัจจุบันเนี้ย มีระบบที่มันแบบว่าลึกซึ้งสนุกสนานแบบเกมเก่าสิบกว่าปีแล้วหรือเปล่า เนี่ยผมผมคิดว่า Cabal มันเป็นอะไรที่ มันมีเสน่ห์อะ Cabal มันคือ Cabal ผมผมถึงชอบมันมาก ผมถึงชอบเกมนี้มาก ที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนผมว้าวมากเลยบอกตรงๆ